อยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าหนังสือที่มีการชี้แจงมาของทางบริษัทที่เรากำลังจับจ้องกันอยู่เนี่ยว่าอาจจะเป็นสาเหตุหลักหรือไม่ที่ทำให้ปลาหมอคางดำมันแพร่กระจายไปในธรรมชาติเขาเขามีการชี้แจงเป็นเอกสารหลักฐานออกมาว่ายังไงบ้างนะคะ
ครับก็คือตอนนี้เนี่ยจากที่เราได้มีการประชุมกันมาสามครั้งของอนุกรรมาธิการที่ศึกษาสาเหตุเรื่องนี้ก็ได้ทราบว่ามีการขออนุญาตอย่างถูกกฎหมาย
ค่ะ
ผ่านกรมประมงซึ่งคณะกรรมการ ไอ บี ซี ก็คือคณะกรรมการความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพเนี่ยเป็นคนอนุญาตเมื่อปี
ค่ะ
สี่เก้า โดยอนุญาตให้นำปลาสายพันธุ์เดียวกับปลานิลนำเข้ามาเมื่อปี
อืม อืม
สี่เก้า โดยอนุญาตให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นปี
ค่ะ
ห้าสาม มีการนำเข้ามาจริงซึ่งในเอกสารรายงานที่ชี้แจงต่ออนุกรรมาธิการเมื่อวานนี้นะครับก็ทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารเนี่ยได้ทำหนังสือถึงคณะกรรมาธิการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยและนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ
ว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการนำเข้าปลาสายพันธุ์นี้จริงโดยมีการแจ้งขออนุญาตไว้เมื่อปี สี่เก้า ซึ่งนำเข้าจากประเทศกานาและหลังจากนั้น
ค่ะ อืม
อืม
ปี ห้าสาม ได้ได้ดำเนินการในการนำเข้ามา สองพัน ตัว แต่
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยสุขภาพของปลาเนี่ยไม่แข็งแรงและทยอยตายลงเหลือ หกร้อย ตัว และหลังจากนั้น หกร้อย ตัวก็มีสภาพอ่อนแอนะไม่สามารถดำเนินการวิจัยต่อได้ก็เลยประกาศที่จะยุติการวิจัย
อืม
อืม
และส่งปลาซากปลาจำนวน
ค่ะ
ห้าสิบ ตัวไปยังกรมประมงและที่เหลือ
อืมอืม
อืม
ก็ได้มีการทำลาย
อืมค่ะ
โดยการฝังกลบและก็โรยปูนขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้คือหนังสือที่แจ้งที่แจ้งมา
อืม
มาเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ตัวหัวข้อที่เราทำไปเนี่ยค่ะ
ค่ะ
หัวข้อเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรบ้าง
ครับ
แล้วคำถามที่ได้รับกลับมามันตรงกับหัวข้อที่เราตั้งไปไหมคะ
คือเอกสารเมื่อวานมีประโยชน์อย่างมากเนื่องจากว่าในวรรคที่สามเนี่ยมีการเขียนชัดเจนว่ามีการส่งตัวอย่างซากปลาไปให้กรมประมง
อืม ห้าสิบตัว
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นแหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีเอกสารวิชาการ สองทับสองห้าหกห้าของของกรมประมงเองซึ่งทำการวิจัยในการสุ่มจับปลาในหกจังหวัดทั่วประเทศ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาสืบหาทางพันธุกรรมนะครับว่ามีต้นตอมาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดียวกันหรือไม่มาจากแหล่งเดียวกันหรือไม่
ค่ะ
อืม
ซึ่งผลสำรวจในตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าปลาที่เราพบเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่มันระบาดไป สิบสาม สิบสี่ จังหวัดณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมาจากสัดส่วนพันธุกรรมที่ใกล้เคียงกันมากหรืออาจจะพูดได้ว่ามันมาจากพ่อแม่เดียวกัน
ค่ะ อืม
อืม
เราก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันระบาดอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมันมาจากแหล่งเดียวกันพ่อแม่เดียวกันเนี่ยแล้วต้นตอต้นเหตุเนี่ยพ่อแม่ตรงนั้นเนี่ยคู่นั้นเนี่ยมาจากไหน เรา
อืม
อืม
ก็ต้องไปไล่เรียงตั้งแต่ที่นำเข้าถูกกฎหมายก็มีหนึ่งบริษัทที่นำเข้าผิดกฎหมายมีบริษัทอะไรบ้างที่เคยจับกรมประมงก็ต้องมาชี้แจงเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ดีเอ็น
อืม
เอ ปลายทางมีแล้วเหลือ ดีเอ็น
ค่ะ
เอ ต้นทาง
ต้นทาง
ถ้าดี เอ็น เอ ปลายทางกับต้นทางมาซ้อนกันปุ๊บเราพบว่าอ๋อนี่มาจากแหล่งเดียวกันกับบริษัทเอกชนแห่งนี้เราก็ได้
ค่ะ
อืม
กำหนดตัวได้ว่าถ้าอย่างนั้นต้องมามีส่วนร่วมในการรับผิดและในในส่วนในการที่จะรับผิดชอบการเสียหายครั้งนี้แต่ถ้า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เกิดซ้อนกันแล้วไม่ตรงกันเราก็ได้ยืนยันว่าอ๋อนั้นไม่ได้มาจากทางนี้นั้นมาจากการลักลอบเพราะฉะนั้นกรมประมงก็ต้องชี้แจงให้ได้ว่ามีการลักลอบนำเข้ามากน้อยแค่ไหนแล้วก็สุดท้าย
อื้อฮือ
มันส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนขนาดนี้เพราะ
ข้อ
ค่ะ
ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราอยากจะได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพื่อจะหาต้นตอว่าวันนี้กรมประมงจะได้ไม่ต้องเปลืองงบประมาณในการที่จะไป ลงไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยกรมประมงก็มีงบประมาณเพียงน้อยนิดไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหา
ค่ะ
ค่ะ
คนผิดได้เราจะได้ใช้งบประมาณของภาคเอกชนมาช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ได้
คอขวดเรื่องนี้อยู่ที่กรมประมงถูกต้องไหมคะ ที่ผ่านมาเชิญไปกี่ครั้งมากี่ครั้งแล้ว
ครับ
เมื่อทางเอกชนเขายืนยันว่าเขาส่งตัวอย่างซากไปให้ตั้งนานแล้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะตามกันต่อยังไงได้คะ
ในสัปดาห์ต่อไปเราก็ยังคงยืนยันเชิญทางกรมประมงและก็เชิญทางบริษัทเอกชนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อที่จะมาพูดคุยหาต้นตอสาเหตุหากคุณบอกว่าไม่ได้เกิดจากคุณคุณทำลายทิ้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็จะเอาข้อมูลจากคุณนี่แหละมาโต้ กับประเด็นข้อมูลของทางกรมประมงและตัวอย่างชุดนั้นอยู่ที่ไหนหากคุณบอกว่าส่งจริงกรมประมงมีรายละเอียดการรับ
อืม อืม
พยานหลักฐานตรงนี้ไปเนี่ยไปอยู่ที่ไหนและเอามาทำไมกรมประมงถึงนิ่งนอนใจปล่อยมาถึง สิบสี่ สิบห้า ปีไม่ดำเนินการต่อเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้มาตรการที่เกิดขึ้นในวันนี้สิ่งที่ทางท่านรัฐมนตรีตอบเมื่อวานนี้มาตรการห้ามาตรการจะหางานวิจัยเพื่อทำ
ค่ะ
ทำหมันก็ดีทำอะไรก็ดีเนี่ย ถูกต้องและมาถูกต้องแต่มันควรเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วมันไม่ได้
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
เกิดขึ้นวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็เลยต้องการที่จะถามหาความชัดเจนอนุกรรมาธิการเชิญกรมประมงไปทั้งหมดสามครั้งครั้งแรกส่งผู้เชี่ยวชาญมา
ค่ะ อืม
เราถามทุกอย่างบอกว่าจะกลับไปเอาเอกสารมาให้วันนี้ไม่สามารถตอบอะไรได้
ค่ะ
เชิญครั้งที่สองเชิญกรมประมงเชิญท่านทิบดีไปส่งตัวแทนเป็นท่านรองทิบดีมาท่านรองทิบดีบอกว่าเขาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่เรื่องนี้เดี๋ยวจะกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง
เอ๊
เชิญครั้งที่สามคือเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ท่านบอกท่านติดภารกิจแต่ภารกิจของท่านคืออยู่ที่สภาชั้นสี่ซึ่ง
อืม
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 ห้องประชุมเราอยู่ที่สภาชั้นสาม
ค่ะ
ไม่สามารถมาชี้แจงต่ออนุกรรมาธิการได้
อา อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเชิญครั้งที่สี่ครั้งต่อไปแล้วจะถามให้ชัดว่าโหลสองขวดเนี่ยที่มันมีปลาอยู่โหลละยี่สิบห้าตัวเนี่ยอยู่ที่ไหนและ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
กระบวนการในการรับมามีเอกสารลายลักษณ์อักษรหรือไม่ถ้าท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องสิบปีมาแล้วไม่รู้จะไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ไหนหรือ
อืม
ค่ะ
สูญหายไปแล้วหรืออะไรต่างนั่นก็เป็นความผิดกรมประมงอีกว่าแล้วคุณปล่อยไว้ทำไมตั้งสิบกว่าปีทำไมไม่ทำ
อืม ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะดังนั้นตอนนี้ก็คือหลักฐานที่ ที่บอกว่ามันโยงไปไม่ถึงกับคนที่ เอ่อ ทำให้เกิดความผิดพลาดในการที่ปลามันออกมาสู่ธรรมชาติได้เนี่ย มันยังสาวไปไม่ถึง ดังนั้นความผิดถ้าเกิดว่ามันสาวไปไม่ถึงจริงๆ แล้วทางเอกชนเขายืนยันมาจริงๆว่าเขาส่งตัวอย่างให้กับทางกรมประมงแล้ว ความผิดก็จะต้องไปตกอยู่ที่กรมประมง ในความผิดลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีความผิดอะไรที่ทางกรมประมงควรจะต้องรับผิดชอบบ้างนะคะ
คือถ้าเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยทางกรมประมงทำผิดในฐานประมาทเลินเล่อชัดเจนนะทำให้เกิดความเสียหายและวันนี้เมื่อปีห้าห้ากรมประมงได้รับการแจ้งว่าหลุดออกแหล่งน้ำธรรมชาติปีห้าหกถึงห้าเก้าระบาดหนักไปในสี่จังหวัดห้าจังหวัด
อืม
ปีหกสิบมีการแก้ไขครั้งแรกคือมีการอนุมัติวงเงิน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาทเพื่อไปรับซื้อปลาสายพันธุ์นี้แต่สุดท้ายรับซื้อได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะเงินจำนวนนี้มันซื้อได้ไม่มาก
ค่ะ
อืม
วันหนึ่งพี่น้องประชาชนเจอบ่อหนึ่งสิบตันยี่สิบตัน
ค่ะ
รวมกันทุกบ่อเนี่ยพี่น้องประชาชนเจอวันหนึ่งเป็นร้อยตันไม่สามารถรับซื้อได้สุดท้ายพอไปแก้ปัญหาไม่ถูกจุดปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามหลังจากอนุมัติวงเงินมาเพียงน้อยนิดกลายเป็น กลายเป็นระบาดเป็นทวีคูณกลาย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสิบจังหวัดสิบสอง สิบสามจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ได้ยินสัญญาณแว่วๆว่าจะมีการอนุมัติวงเงินอีกประมาณสิบห้าล้านในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยการของงบกลาง
อืม
ค่ะ
เพื่อไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ผมก็ตั้งข้อสงสัยว่าถ้าเกิดอนุมัติทีละสิบล้านสิบห้าล้านแบบนี้แล้วก็ไปแก้ปัญหาแบบไม่ตรงจุดคือพยายามระงับยับยั้งไม่ให้เรื่องมันไปไกลแล้วก็ปล่อยเรื่องส่งต่อไปรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นสุดท้าย
ค่ะ
อืมค่ะ
พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรตายหมด ผมได้รับฟัง
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรรายหนึ่งที่ต้อง ขายโฉนดที่ดินไปเขามองว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นการผิดพลาดหรือไม่ได้เป็นการประมาทจนหลุดออกมาสู่แหล่งน้ำธรรมชาติหรือเปล่าพี่น้องประชาชนตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตถึงขนาดว่าหรือมันปล่อยมาให้เกษตรกรตายหมดวันนี้ไม่เหลือแล้วขายโฉนดที่ดินไปหมดแล้วจะต้องดำเนินการยังไงกันต่อนี่วันนี้คนที่เขาสูญเสียเขาคิดไปถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นกรมประมงกำลังสร้างความแตกแยกในหมู่พี่น้องประชาชนเกษตรกรที่เขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่เขากำลังวิกฤตอยู่นะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะเมื่อวานนี้เรื่อง ดี เอ็น เอ ได้ประสานผ่านรัฐมนตรีช่วยในการตั้งกระทู้ถามสดด้วยไหมคะ
หลังจากการตั้งกระทู้ถามสดทางท่านรัฐมนตรีช่วยอรรถกรก็ลงจากบัลลังก์มาแล้วก็ได้รับเอกสาร ข้อมูลต่างๆที่ทางผมมีแล้วก็ส่งให้ท่านก็
อืม
รับปากว่าจะดำเนินการแก้ไขเร่งด่วนและก็วันที่สิบหกกรกฎาคมท่านจะประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการประกาศเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ตั้งคณะกรรมการมาเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นวันที่สิบหกกรกฎาคมที่กระทรวงเกษตรก็จะมีความคืบหน้ามากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณ
ขอบพระคุณค่ะ